เกือบจะเสียรู้แม่ทัพกุนเชียงไปซะแล้วนะครับสำหรับแม่ทัพกุ้งของเรานะครับเรื่องของเรื่องก็คือว่าแม่ทัพกุนเชียงเนี่ยนะครับซีของลุงตู่เนี่ยอดีตผู้บังคับบัญชาแม่ทัพกุ้งเก่าหรือว่าอดีตแม่ทัพภาคที่2เนี่ยครับถ้าเราจำกันได้ดีนะครับถึงเหตุการณ์ของไอ้วัดแก้วสิกขารานะครับตรงบริเวณไอ้เขาพระวิหารนะครับก็ฝีมือแม่ทัพกุนเชียงนั่นแหละครับที่ให้เขมรมันมาสร้างชุมชนแล้วก็เป็นดราม่าอยู่ว่าแม้แต่ในเรื่องของบ่อนสายตะกูนะครับก็ว่ากันว่าแม่ทัพกุนเชียงเนี่ยสนิทกับออกยาลืมเฮงที่เป็นคนสร้างบ่อนเป็นนายทุนบ่อนเป็นอย่างมากนะครับและแม่ทัพกุนเชียงเนี่ยก็คอยส่งเสบียงให้กับเขมรตลอดเวลานะครับจนได้ฉายาว่าแม่ทัพกุนเชียงครับจนกระทั่งแม่ทัพกุนเชียงเนี่ยก็ได้พยายามที่จะเข้ามาฟอกตัวกับมวลชนที่สนับสนุนในการที่ต่อต้านกับเขมรนะครับในสายของลุงตู่นะครับท่านแม่ทัพกุนเชียงเนี่ยนะครับได้พานักธุรกิจนะครับนายทุนจาก Capital Trust Group นะครับได้เข้าพบแม่ทัพกุ้งนะครับกับโครงการออกพันธบัตรดิจิทัล 30,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับลงทุนในโครงการ Agrotech Drone นะครับ1ล้านลำในประเทศไทยนะครับโครงการนี้ครับมีนโยบายที่จะขายพันธบัตรดิจิทัลนะครับเพื่อซื้อโดรนการเกษตร 500,000 ลำจากอเมริกาครับอ้างนโยบาย America First เพื่อที่จะเอาใจอเมริกาครับและอีก 500,000 ลำจากจีนครับเพื่อ balance กันครับเขาตั้งเป้าหมายครับว่าเขาอยากจะฝึกนักบินโดรนเนี่ยนะครับ 100,000 คนนะครับจากกองทัพประจำการครับและที่ปรึกษาของไอโครงการนี้นะครับก็คือคนที่1ครับพลเอกอุทัยชินวัตรครับโอ้ยชินวัตรกับลุงตู่ชินวัตรกับเครือข่ายลุงตู่ผมบอกแล้วมันเครือข่ายเดียวกันคนที่2ครับก็คือแม่ทัพกุนเชียงพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครอดีตแม่ทัพภาคที่2ครับแล้วคนที่3ครับพลเอกดรัณยุทธวงศ์สุขครับโดยนะครับเจ้าของโครงการนี้นะครับชื่อว่าโทนี่หวังนะครับ CEO ของ Capital Trust Group ครับเมื่อวานนี้ครับในเพจของกองทัพภาคที่2ครับก็ได้โพสต์ในเพจรายงานนะครับว่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของเกษตรกรไทยด้วยความร่วมมือกับกองทัพภาคที่2นะครับคุณวสุพิษวิเศษผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Capital Trust Group Limited พร้อมด้วยพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครอดีตแม่ทัพภาคที่2และคณะที่ปรึกษาได้เข้าพบพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2เพื่อยื่นเอกสารโครงการ Agritech Drone Digital Bond วงเงิน 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือ 900,000 ล้านบาทนะครับเพื่อจัดหาโดรนเกษตรอัจฉริยะ1ล้านลำในประเทศไทยครับจุดมุ่งหมายฝึกนักบินโดรนชั้นสูง 100,000 คนจากทหารประจำการและทหารกองประจำการยกระดับภาคเกษตรกรไทยด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยพลิกโฉมเศรษฐกิจฐานรากของไทยสู่ความยั่งยืนความร่วมมือกับกองทัพภาคที่2ถือเป็นก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่อนาคตเกษตรกรอัจฉริยะครับอันนี้เหมือนกับเขาฝากข่าวมา PR ลงนะครับซึ่งกองทัพภาคที่2ครับเมื่อรู้ตัวครับว่าอ้าวตายหาแล้วกูสงสัย โดนเอาไปทำมาหากินครับเพจกองทัพภาคที่2วันนี้ก็เลยลบไอ้ตรงนี้ออกไปหมดเกลี้ยงเลยครับใครดูก็รู้แล้วครับว่ามันแปลงๆนะครับและการลงในเพจทางการของกองทัพภาคที่2แบบนี้ครับเท่ากับเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับโครงการนะครับเหมือนกับว่ากองทัพภาคที่2ร่วมด้วยแต่จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ร่วมด้วยเลยนะครับผมว่างานนี้นะครับแม่ทัพกุ้งน่าจะเกรงใจรุ่นพี่ก็เลยให้รุ่นพี่เนี่ยนำคณะชุดนี้เข้าพบครับก็ในที่สุดครับก็ได้ฟาวไปเรียบร้อยครับแม่ทัพไม่โดนหลอกครับ แต่ว่าเสียรู้ไปนิดนึงครับแต่เอาจริงนะครับในเรื่องของโดรนเนี่ยตอนที่ผมได้พบแม่ทัพกุ้งเนี่ยก็ได้เคยนำเสนอท่านไปนะครับบอกว่าท่านแม่ทัพครับจริงๆเนี่ยทหารเกณฑ์เนี่ยหลายคนเนี่ยมาจากภาคเกษตรแล้วก็เก่งในเรื่องของการใช้โดรนในเรื่องของการเกษตรมากครับท่านสามารถใช้กองทัพโดรนนะครับในพวกทหารเกณฑ์การเกษตรเนี่ยครับฝึกเขาขึ้นมาครับสามารถควบคุมโดรนของกองทัพก็ได้แล้วก็โดรนในการเกษตรก็ได้เพราะว่ามันก็ใช้กันในทั่วไปของประเทศไทยอยู่แล้วครับคือเอาเป็นว่าทรัพยากรและบุคคลเนี่ยครับมันมีอยู่แล้วครับแต่ว่าไอ้คนกลุ่มนี้เนี่ยครับมันเข้ามาเล่นใหญ่มันเข้ามาทำมาหากินครับก็ต้องฝากแม่ทัพกุ้งนะครับท่านก็ต้องระวังให้ดีนะครับคนเข้ามาหาท่านนี่โดยเฉพาะรุ่นพี่ท่านเนี่ยที่ท่านแบบปวดหัวกันมานานเนี่ยมันก็สร้างปัญหาให้ท่านอย่างนี้แหละครับเดชบุญของแม่ทัพกุ้งจริงครับที่ไม่ได้ไปบ้าจี้ด้วยครับ